ตอนนี้หลวงตาจำวัดที่สำนักสงฆ์บกต้อนะครับสำนักสงฆ์บกต้อ อำเภอเมืองจังหวัดระนองครับ ซึ่งห่างจากระนองประมาณ18 กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวจังหวัดระนอง18 กิโลเมตร
เสียงแมงโบแมงวี ด้านหน้าที่ได้ยินเสียงนี้ไม่รู้ว่าเสียงแมงอะไรครับ
โซเวียตโซเวียต
เสียงอะไรนะพี่
โซเวียตครับทางใต้เขาเรียกโซเวียต
ตัวใหญ่ไหม
ตัวเขียวๆอ่ะ
เขียวที่ท่านบอกว่า โซเวียตแมลงโซเวียตนะครับ
ออกมาเส้นขาวเลยครับออกมาเส้นขาวเลยนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ พี่ขยับนิด อย่างนี้ต้องหา FC ส่งให้ชิมนะครับ
คือเดินตามหลังอยู่
FC ทั่วไทยนิวนะครับเสียงที่ได้ยินนี่เสียงอะไรผมไม่ทราบนะครับได้ข่าวว่ามันอร่อย
ทำไงหลวงตาไม่รับใจนะครับปากก็ไม่ได้
เล็กกว่านี้แล้ว
ครับ
คล้ายกันคล้ายกันคล้ายกันเนี่ย
สาธุครับทุกท่านนะครับสาธุทุกท่านนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญ
ใช่ออกเสียงเลยโอ้โหหลวงตาเดินไวมาก
ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่
สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกๆ user เลยนะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะฮะ บรรยากาศบนเนินเขานะครับเดินขึ้นเนินเขากันนะครับตอนนี้ สาธุครับสาธุยกของถวายเลยนะครับ นั่งตัวตรงๆเลยครับนั่งตัวตรงๆเลยนะครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยครับ
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
เอาตังเก็บเลยครับตังเก็บใส่กระเป๋าเลยครับ ขออนุญาตถอดหมวกด้วยนะครับ ขออนุญาตถอดหมวกก่อนครับ สาธุครับ
พี่ไทยก็ พี่ให้ประเคนน้ำหลวงตา ถึงแล้วครับโค้งหน้าครับ วัดหลวงต้อ มีพระ อยู่สองรูปนะครับ
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ ตอนนี้ อีกไม่เกิน200 เมตรนะครับเราถึงสำนักสงฆ์บกต้อแล้วนะครับ
ก็เห็นไกลๆนะครับ ทางเข้าวัดบกต้อ
สำนักสงฆ์บกต้อจะอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้านี้นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ กู้ภัยที่สูงและทางน้ำนะครับจังหวัดระนอง โดยการนำของเฮียนานะครับเฮียนานะครับ เฮียนาจังหวัดระนอง ถึงแล้วครับ
นะครับ
<laughs> ครับปู่
หลวงตาดีใจ
ปู่ แบบกำลังมันเลย
หลวงตาว่ากำลังมัน
8 โล 8 โล
กำลังมันเลยเหมือนกันอากาศก็ดีนะครับ ถ้าเดินจากนี่ไป
หลวงตาบอกกำลังมันเลยนะครับท่านผู้ชม สาธุครับสาธุสาธุครับสาธุ
โยมมารอคอยหนาแน่นเลยครับ ทางเข้าวัด
พี่นันครับ พี่นันครับปู่บอกกำลังมันเลยครับปู่บอกกำลังมันเลย สาธุครับสาธุ
ยกน้ำถวายเลยครับยกใส่ยกไม่ได้ก็จับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับสาธุนะครับ
เข้าประตูวัดบกต้อแล้วนะครับ
ยกน้ำถวายนะครับ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวมแมสนะครับสวมแมสนะครับแมส
ไม่เช็ดครับไม่เช็ดนะครับไม่เช็ดนะครับสาธุครับสาธุ จับไว้ครับจับไว้นะครับ สาธุครับสาธุ
ครับข้างในไปได้ไม่เป็นไรครับข้างใน ข้างหลังครับข้างหลังยาย ข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังครับ
สำนักสงฆ์
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ยกน้ำสำนักสงฆ์ก็มา
หน้า
เก็บไว้บูชาได้ น้ำก็แกะไว้เป็นน้ำสิริมงคลได้แกะแบ่งเอาเลยครับ นะครับแบ่ง
ยกถวายครับผม สำนักสงฆ์บกต้อครับ
น้ำตั้งเลยนะครับหลวงตาเคาะน้ำแล้วก็เอาน้ำตั้งเลยครับ ตั้งเลยครับตั้งเลยครับ หลวงตาเคาะแล้วจะเอากลับไปเป็นน้ำมนต์สักขวดหนึ่งก็ได้นะครับ
สาธุครับสาธุครับ
ยกน้ำครับยกน้ำด้วยครับ นั่งลงไปลูกนั่ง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  ถอดรองเท้าด้วยครับถอดรองเท้าด้วยครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับสบายเลยครับ
ผู้หญิงอย่าขวางทางหลวงตา
มาเร็วมาเร็วครับ วางเลยครับวางเลยครับวางเลยครับ
ยกครับยกครับ รับนิมนต์ทางนี้ครับ
ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตรอตรงนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตรอข้างนอกก่อนนะครับ ไก่เลื่อนตัวนี้ครับไก่เลื่อนประตูตัวนี้ครับ
ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็มาถึงแล้วนะครับที่หลวงตาท่านได้พัก นะครับตอนนี้นะครับพี่น้องหลายญาติธรรมนะครับ
เสื้อขาวเสื้อขาวไล่ออกมาครับเสื้อขาว เสื้อขาวผ้ามาพาดอ่ะ ขออนุญาตออกด้านนอกก่อนนะครับ ขออนุญาตออกด้านนอกก่อนนะครับ อ๋อ รถหลังครับรถหลังรถหลังครับ
แป๊บเดียวแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ปกติครับ
บรรยากาศโดยรวม
ทุกวัน ก็อยู่ทุกวัน
ครับ
น้ำจะลงมาที่วัดนี่มั้งไหม
บางส่วนลงนี่เลยครับ อ๋อเอาบางส่วนลงนี่เลยแป๊บหนึ่ง โอเครู้เรื่อง
มันมีรถกระบะ
เดี๋ยวค่อยเอาลงมา
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับสาธุครับสาธุ